สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับโก้นะครับ กับการถ่ายภาพนิ่ง Kory Serum ครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นฉากที่สวยงามมากๆนะครับ อยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะครับ ในธีมนั้นไม่ต้องบอกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงความงามใต้ท้องทะเลลึกแล้ว หญิงสาวผู้มีความสวย ก็คงจะไม่มีใครแพ้กับ Mermaid ว้าว โอ้โห แค่เห็นนี่เป็นยังไงล่ะ ตะลึงอึ้งยงเลยใช่ไหมครับ นี่เลย น้องรันณัฐมนการนะครับ นี่สวยมากๆเลย สวยมากๆ แล้วเราบอกว่า create แบบทั้งครีบ ทั้งแบบว่าเป็นแบบเปลือกหอยมาเป็นแบบว่าเกาะอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซตที่แบบว่าตั้งใจมากๆ เพราะว่าตัวผมของน้องรันเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องแบบทำเป็นสีแดง แดงของผมอย่างนี้นะ เป็นสีแบบแดง แดงเพลิงเลยนะฮะ แล้วก็ทีมงานหลาย ๆ คนก็กำลังตั้งใจนะครับทำผลงานชิ้นนี้เป็นชิ้นโบแดงเลย เรียกได้ว่า ทุ่มสุดตัวเลยนะครับ เพื่อให้ได้ความแบบว่าสวยงาม นี่นะครับ พี่นก พี่นกอยู่นี่ เป็นไงบ้างพี่นก
เลิศที่สุดเลยค่ะ ถ้าใครพลาดเสียใจแน่
เอ่อกับปฏิทินชุดนี้เนาะ
ๆ ใช่
ของ Kory Serum นะครับ ปี สองพันสิบห้า เอาเป็นว่าเราจะแบบโฉบเข้าไปดูใกล้ๆ ครั้งหนึ่งให้เห็นน้องรัน ว่าความงามของเธอเป็นอย่างไรชวบชวบแวบอ่ะ เอาเป็นว่า พอแค่นี้ก่อนละกันขอขึ้นบกก่อนนะครับ ดำมาใต้ทะเลลึกนานแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ ก็ต้องดูก็ต้องกด แล้วก็แบบว่ากระจายกันไปเยอะๆด้วยนะ ปิ๊ง